บรรยากาศของสะพานมอญตอนเช้าๆนะคะก็จะคึกคัก นะคะ ก็มีทั้งคนที่แต่งกายเป็น ชาวมอญนะคะ แล้วมอญแท้ๆแล้วก็นักท่องเที่ยวเหมือนเราเนี่ยค่ะ
สะพานไม้มีความยาว 850 เมตร เชื่อมสองฝั่งของอำเภอสังขละบุรีนะฮะ ด้านล่างเราเป็นแม่น้ำซองกะเลีย มาเที่ยวสะพานมอญนะ เราก็จะพบเจอกับไกด์รวมทั้งนายแบบนางแบบตัวเล็กๆนะคะ บนสะพานมอญในทุกช่วงเวลาเราจะเจอเด็กๆนะฮะ วนเวียนกันมาบอกเล่าเรื่องราวของสะพานไม้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ฟัง ก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะคะ ด้วยการให้ เงินให้ทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็แล้วแต่น้ำใจที่เราจะให้ ด้านล่างของสะพานเป็นแม่น้ำซองกะเลียนะคะ ความยาวของสะพานอยู่ที่ 850 เมตร เป็นสะพานไม้ทั้งหมด
เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งมอญนะคะ ไปฝั่งมอญเขาบอกว่ามีโจ๊ก อร่อยอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านโจ๊กนั่งยอง เราจะไปชิมโจ๊กที่นั่นนะคะ
นี่นะฮะ เด็กๆไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะ ก็มีการเทิร์นของไว้บนศีรษะ เก่งมากนะฮะ เป็นการฝึกความอดทนฝึกสมาธิได้อย่างดี การเทิร์นของไว้บนศีรษะก็คือเป็นการนำสิ่งของไปถวายพระนะฮะ ของที่ถวายพระเป็นของสูงนะคะ ดังนั้นเขาจะเทิร์นไว้บนศีรษะ เขาจะไม่ถือนะคะ ให้มันละกับผ้าถุง ตรงนี้นะคะเป็นตลาดเป็น ฝั่งของคนมอญอาศัยอยู่นะคะ เราเดินมาสุดสะพานไม้ เราก็จะพบกับฝั่งที่เป็นตลาดมอญนะคะ ก็มีคนมารอ ใส่บาตร คือการใส่บาตรเขามีสองฝั่ง ฝั่งที่เราเดินมาจากสามประสบรีสอร์ท เป็นฝั่งของคนไทยและกะเหรี่ยง จะไม่คึกคักเท่าฝั่งของมอญ ตรงนี้นะคะเป็นร้านที่เราจะแวะโจ๊กนั่งยอง ตัวร้านก็มีสองส่วนนะคะ ส่วนที่นั่งยองอยู่ ทางฝั่งนี้ กับฝั่งที่ขายนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมานะคะ นี่เป็นชุดใส่บาตร ชุดใส่บาตรราคา 99 บาท ก็จะ สิ่งที่จะได้ก็คือชุด มอญนะคะ ไว้สวมใส่ในการใส่บาตร ที่เรามองเห็นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ คนพื้นที่เขาจะแต่งสบายๆนะคะคนพื้นที่ที่เราดูสังเกตดูนะคะก็จะไม่สวมใส่เป็น ชุดมอญทั้งชุดนะอาจจะเป็นเสื้อยืดผ้าถุง ก็ตามวิถีชีวิตของชุมชนแบบง่ายๆ ชุดที่เขาจัดให้ใส่บาตรก็จะเป็นของแห้งทั่วไปเหมือนภาคกลาง
เมื่อคืนเหลือ100เดียวมาใส่บาตร
เราย้อนกลับมากินโจ๊กนะฮะร้านโจ๊กนั่งยอง อันนี้เป็นการบริการตัวเองนะจดออเดอร์ที่โต๊ะแล้วก็นำออเดอร์มาส่งที่ตรงจุดนี้ นี่เป็นหมี่กรอบนะมีให้ทุกโต๊ะ และแม่ค้าก็เรียกเราแล้วนะคะเราก็ไปรับของนะคะรับของกินแล้วก็จ่ายตังค์ สั่งไป3อย่างโอวัลตินโจ๊กไข่นะแล้วก็ปาท่องโก๋ รวมทั้งหมดราคา70 บาท ก็โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของสะพานมอญในตอนเช้าในยุคโควิดนะคะก็ยังคึกคักอยู่เช้าๆนะคะมาเดินชมบรรยากาศของสะพานมอญชมวิถีชีวิตชุมชนและนั่งกินโจ๊กนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ